สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ปอยก็ไปรับเครื่อง iPhone 15 Pro Max มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยค่ะ คลิปนี้มาแกะกล่องดูกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับ iPhone 15 Pro Max ที่ปอยสั่งไปจะเป็นสีขาวนะคะ ความจุ 256 GB ค่ะ ด้านหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะมีตัวอักษรเขียนว่า iPhone เป็นสีเงินค่ะ ก็ด้านบนจะมีโลโก้รูป Apple เป็นสีเงินนะคะ ด้านหลังกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวสวยมากเลยค่ะ ปอยรู้สึกว่าสีขาวอันนี้จะเหมาะกับผู้หญิงที่สุดนะคะ ดูคลีนคลีนสวยมินิมอลค่ะ อันนี้ปอยถูกใจมากเลยนะคะ รู้สึกว่าคิดถูกที่สั่งเป็นสีขาวมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีเงินไทเทเนียมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ กล้องจะมี 3 กล้องนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างจะเป็นที่เสียบชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นถาดใส่ซิมนะคะ ปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่ม action ค่ะ ทีนี้ต่อมามาดูที่ของอื่นๆในกล่องกันก่อนนะคะ นี่ค่ะสำหรับสายชาร์จที่ให้มาจะเป็นสายชาร์จ Type C to Type C นะคะ เป็นสายแบบสายถักค่ะ นี่ค่ะ เป็นสายถักดูสวยดีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นพวกใบแนบต่างๆค่ะ ก็จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Apple ค่ะ ค่ะ ด้านในกล่องก็มีเท่านี้นะคะ ทีนี้อย่างต่อมาที่ปอยจะทำก็จะเป็นการติดฟิล์มค่ะ เพราะว่าเครื่องเพิ่งซื้อมายังมีฝุ่นไม่เยอะ ติดฟิล์มก่อนจะดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ปอยมีซื้อฟิล์มเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นฟิล์มอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวฟิล์มจะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มติดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มค่อนข้างที่จะติดง่ายค่ะ ทีนี้ต่อมามาใส่เคสกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคสที่ปอยเตรียมเอาไว้นะคะ มีทั้งเคสแบบ MagSafe แล้วก็เคสแบบใสๆธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใส่เป็นแบบเคสใส MagSafe อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวเคสจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบแข็งๆค่ะ แล้วก็ตัวขอบจะเป็นแบบนิ่มนะคะ ลองใส่ดูเลยค่ะ ใส่ง่ายนะคะ ตรงขอบนิ่ม ใส่ดีดูไม่ทำลายเครื่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ดูสวยดีเลยค่ะ เคสอันนี้ถูกใจนะคะ ขอบของกล้องเนี่ยก็สูงขึ้นมาปกป้องตัวเลนส์ได้ดีค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ ROCK นะคะ ทีนี้ต่อมามาเปิดเครื่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ activate เครื่องแล้วก็เซตค่าต่างๆไปนิดหน่อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายข้อมูลจากเครื่องเดิมค่ะ เพราะว่าน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ เอาไว้ค่อยทำเย็นนี้ค่ะ ทีนี้มาดูที่การเซตค่าปุ่ม Action Button กันนะคะ สามารถเซตได้ที่ Setting ค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถเซตเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงก็ได้ ปุ่มโฟกัสก็ได้นะคะ เป็นกล้องถ่ายรูปไฟฉายก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะคะ ก็จะลองตั้งค่าเป็นไฟฉายดูนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นลองกดปุ่ม Action Button ค้างเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟฉายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าจะปิดก็กดค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้งานแล้วก็ตั้งค่าง่ายนะคะ ทีนี้ต่อมามาดูที่ฟีเจอร์ iOS 17 กันค่ะ เป็นฟีเจอร์ Standby นะคะ ถ้าเราชาร์จในแนวนอนเนี่ย ก็จะมีหน้าจอ Standby ขึ้นมาค่ะ อันนี้ดูน่ารักดีเลยนะคะ ไปทำด้วยแอป iScreen ค่ะ เคยสอนวิธีทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ค่ะ ถ้าไม่ใช้แอปเราก็สามารถตั้งค่าตามที่มีมาในเครื่องได้นะคะ แต่อันนี้น่ารักดีค่ะ ทีนี้ต่อมามาลองกล้องดูสักนิดนึงค่ะ สำหรับ iPhone 15 Pro Max เนี่ยสามารถซูมได้ 5 เท่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ถ่ายได้สวยชัดเจนดีเลยนะคะ จากที่ทดลองใช้มาปอยค่อนข้างชอบเลยค่ะ ต่อมามาดูที่ accessory ต่างๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบตสำรองแล้วก็ MagSafe Wallet ของ Morph นะคะ คู่นี้ดูน่ารักดีค่ะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใช้ให้ดูนะคะ เริ่มจากแบตสำรองก่อนนะคะ ก็แปะติดด้านหลังเคสได้แน่นดีเลยค่ะ ชาร์จได้ปกตินะคะ แล้วก็ต่อมา อันนี้จะเป็น wallet นะคะ เป็นได้ทั้ง wallet แล้วก็เป็นได้ทั้ง stand เลยค่ะ สามารถกางออกมาเป็น stand แบบนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็สวยน่ารักแล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปแกะกล่อง iPhone 15 Pro Max ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ